สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิเช้านะคะ ของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 เนาะ ตัวเด่นก็มี 5 กับ 2 ตัวกันตัวรองก็คือ 3 กับ 6 นะคะ ก็วางแนวทางไว้ให้เพื่อนๆไม่ชอบแนวทางก็รูดยาวเลยนะ 5 ก็มี 50 53 57 59 2 ก็มี 20 24 25 26 22 21 3 ก็มี 30 03 31 13 35 36 39 37เนาะ6ก็มี 62 61 64 67 69 3ตัวก็ 4 5 3 5 3 6 5 3 7 7 5 9 8 6 9 2 0 3ต่อไปนี่ก็อีบายวันนี้ไม่รู้ว่ามีใครถูกโต๊ดหรือเปล่านี่ก็อีบาย แต่เราวางไว้ให้ถูกอยู่นะ608หัวมันนะ ตัวเด่นก็คือ9กับ0ตัวกันตัวรองก็คือ2กับ3นะคะ90 91 92 96 98 97 98เนาะ02 05 06 08 20 24 25 26 29 30 31 33 35 39 3ตัวก็791 635 857 052 805 023เนี่ยมันซ้ำกันกับข้างบนนะ ฝนมันตกเราเป็นหวัดเลย ที่จริงวันนี้น่าจะมีคนถูกโต๊ดอยู่นะ แต่ไม่งั้นคนจับเป็นก็จับถูกเพราะระวางไว้608โต๊ด068ระวังหัวมันไว้อะนะ นี่ก็อีบายอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆถูก3ตัวตรงๆ เด้อวันศุกร์ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ3ตัวนะคะ